ก็สวัสดีท่านผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทันโลกวิทยาศาสตร์ ออกอากาศทางสถานีวิทยุจุฬา หนึ่งร้อยเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันเสาร์เวลาประมาณ สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ วันนี้ผมชวทัศน์ธนูสิงห์เป็นผู้ดำเนินรายการครับ วันนี้นะครับก็จะมีการประชาสัมพันธ์งานประชุมอีกแล้วนะครับ เพราะจริงๆคือคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นปีนี้เรียกว่าเป็นเจ้าภาพหลายงานประชุมมากเลยนะครับ แต่งานประชุมนี้นะครับจะแตกต่างจากที่เคยมาประชาสัมพันธ์ในรายการ นะครับ ก็คืองานประชุมในครั้งนี้ครับจะจัดส่วนใหญ่ การจัดเนี่ยจะจัดโดยนิสิตนะครับในระดับบัณฑิตศึกษานะครับ ซึ่งวันนี้จะมาพูดถึงงานประชุมนะครับ Biological Science Graduate Congress ครับหรือ บี เอส จี ซี นะครับ ซึ่งจริงๆคือจัดมาแล้วเป็นครั้งที่ สามสิบ นะครับ ที่คณะวิทยาศาสตร์จะเป็นเจ้าภาพในระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จริงๆงานประชุมนี้นะครับเรามีการผลัดกันเป็นเจ้าภาพนะครับระหว่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยโดยคณะวิทยาศาสตร์นะครับ University of Malaya ที่มาเลเซียนะครับ แล้วก็ National University of Singapore ที่สิงคโปร์นะครับ นี้วันนี้เราได้รับเกียรตินะครับ จริงๆเป็นเรียกว่าเป็นผู้จัดงานนะครับ ก็เป็นนิสิตนะครับในระดับปริญญาเอกนะครับของคณะวิทยาศาสตร์เนาะนะครับ วันนี้อุ่นอุ่นหนาฝาคั่งมากๆเลยครับ มีสามคนปกติปกติจะมีมีแขกรับเชิญมาสักหนึ่งคนเนาะในก็ยินดีต้อนรับเนาะนิสิตปริญญาเอกนะครับ
ใช่
จริงๆก็รู้จักรู้หน้ารู้ตากันอยู่แล้วนะครับ ก็สวัสดี น้องๆทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
หรือพี่พี่ๆด้วย <laughs> ครับ ก็ อยากให้ลองแนะนำตัวครับ
ได้ครับอันนี้เปิดไมค์แล้วใช่ไหมครับ
เปิดแล้วครับ
โอเคครับเอ่อสวัสดีอาจารย์ชวทัศน์แล้วก็สวัสดีผู้ฟังด้วยนะครับอันนี้ผมชวกร อุ่นเศรษฐ์นะครับเป็นนิสิตชั้นปริญญาเอกคณะวิทยาศาสตร์สาขาสัตววิทยาของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับปัจจุบันตอนนี้ก็เรียนป.เอกอยู่แล้วก็กำลังทำวิจัยเกี่ยวกับเรื่องแมงมุมครับกำลังวิจัยแบบว่าเอ้ยแมงมุมในโลกเราเอ้ยในประเทศไทยเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชนิดกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งก็เดี๋ยวอาจจะมีข่าวอะไรให้ดูเร็วๆนี้เหมือนกันนะครับ
ครับ เราติดตามนะครับ
<laughs> รอ
อันนี้เราทำหน้าที่อะไรในงานประชุมนี้ครับ
ได้ครับรอติดตามนะครับ อ่าผมเป็นประธานคนที่หนึ่งครับ
อ่า ประธานคนที่หนึ่งนะครับ
อ่าใช่ ใช่แปลว่าต้องมีคนที่สองใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่านนะคะ ดิฉันค่ะ นางสาวบัวลักษณ์มิเชียชาติค่ะ ชื่อเล่นชื่อลักษณ์นะคะ เป็นนิสิตปริญญาเอกในหลักสูตรวิทยาศาสตร์ชีวภาพค่ะ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งงานวิจัยของดิฉันเนี่ยก็จะศึกษาเกี่ยวกับอนุกรมวิธานของหอยทากไร้เปลือกในประเทศไทยค่ะ งานคล้ายๆกับของพี่ดีมนะคะ ประธานคนที่หนึ่ง แต่ว่าเปลี่ยนสิ่งมีชีวิตที่สนใจที่จะศึกษาค่ะ ซึ่งสำหรับในงาน บี เอส จี ซี ครั้งนี้ค่ะ ดิฉันก็ทำหน้าที่เป็นประธานคนที่สองค่ะ
ประธานคนที่สองนะครับ มาถึงคนสุดท้ายนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อกิติกา ทรัพย์คณารักษ์ค่ะ อ่า เป็นนิสิตปริญญาเอกหลักสูตร ไบโอไซน์ ค่ะ ตอนนี้นะคะ อ่า งาน thesis ที่ทำค่ะ ก็คือทำ เอ่อ เกี่ยวกับเชื้อไวรัสค่ะ เฮอร์ปีบีค่ะ ในลิงแสมค่ะ ทั่วประเทศไทยค่ะ
จริงๆที่ปรึกษาก็เพิ่งมาออกรายการทันโลกวิทยาศาสตร์ในเทปประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
เท่มากเลยครับที่ปรึกษาครับใช่ครับ
อาจารย์สุจินดานะครับ ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับไงอยากให้ประธานคนที่หนึ่งเนาะเอ่อหรือว่าเราเรียกว่าน้องดรีมนะครับ
ได้ครับ น้องดรีมครับ
ลองเอ่อ เล่าถึงงานประชุม ที่จะถึงนี้เนาะสิบสิบห้าถึงสิบเจ็ดธันวาคม
อา ได้ครับ
ซึ่งจริงๆเราเคยเข้าร่วมมามาแล้วใช่ไหมครับ
โอ้หลายครั้งแล้วเหมือนกันครับ ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก่อนคร่าวๆก่อนนะครับ ก็คือตัวของงานประชุม BSGC เนี่ยครับ จริงๆแล้วเนี่ยเป็นงานประชุมที่จัดมานานแล้วเหมือนกันประมาณครั้งที่ สามสิบ แล้ว แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้จัดแค่จุฬาอย่างเดียว แต่ว่าเรามี เอ็ม โอ ยู ร่วมกับมหาลัยต่างประเทศด้วยกัน ถึง สอง ที่ก็คือมี University of Malaya ของประเทศมาเลเซีย แล้วก็มี เอ่อ เอ็น ยู เอส National University of Singapore จากสิงคโปร์นั่นแหละครับ ซึ่ง อ่า ตัวครั้งแรกเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอาจารย์ศิริวัฒน์วงศ์ศิริจากจุฬาเนี่ยครับ แบบว่า เอ่อ ทาบทามกับมหาลัยต่างๆ เพื่อที่จะแบบว่าจัดการร่วมกัน แล้วก็เกิดเป็นการประชุมนานาชาติตรงนี้เพื่อรวบรวมบัณฑิตวิทยาลัยแต่ละที่เนี่ยครับให้มาประชุมร่วมกัน แล้วก็ แลกเปลี่ยนความรู้หรือว่า connection ต่างๆ เพื่อที่แบบเขาอาจจะได้มีแนวทางที่จะทำวิจัยได้ดีขึ้น หรือว่าไปวิจัยที่ต่างประเทศ ซึ่งเปิดโอกาสตรงนี้ได้อย่างดีมากเลยครับ ใช่ครับ ทีนี้ตัวของงานประชุมครั้งนี้ที่กลับมาจัดที่ไทยเนี่ยครับ เอ่อ ก็เป็นครั้งที่ สามสิบ ซึ่ง จริงๆเราเล็งเห็นว่าครั้งที่ สามสิบ ตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่แบบมีความสำคัญ แล้วก็เป็นที่อยากให้รำลึกเอาไว้เป็นไว้ปีต่อๆไปใช่ไหมครับ เราก็เลยจะมี session พิเศษขึ้นมานอกจากที่จะมีตัวของ เอ่อ งานประชุมวิชาการที่แบบโปสเตอร์ oral แล้วเนี่ย เราก็จะมี session พิเศษขึ้นมาถึง สอง session ด้วยกันครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ เอ่อ สามสิบ ปี Memorial Session ที่จะเชิญอาจารย์ศิริวัฒน์วงศ์ศิริที่เป็นผู้บุกเบิกรุ่นแรกเนี่ยครับ เข้ามา เข้ามาพูดว่าที่มาของงานเป็นยังไง งานที่มันผ่านมาเป็นยังไง แล้วก็อยากให้รุ่นต่อๆไปเนี่ยจัดการงาน เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย แบบแนวทางงานต่อๆไปครับ แล้วก็ ตัวอีกอันนึงที่เป็น session ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อ เอ่อ บัณฑิตวิทยาลัยหลายๆ บัณฑิต นิสิตบัณฑิตหลายๆคน รวมถึงนิสิตที่ยังเรียนป.ตรีอยู่ก็คือตัวของ Inspiration Session ซึ่งเราจะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยนิสิตหลายคนเลยจะแบบรู้สึกว่า เอ้ย เราทำวิจัยทำไม เราหมดไฟในการทำวิจัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่ได้หมายถึงตัวเองใช่ไหมครับ
ไม่ได้หมายถึงตัวเอง ไม่ได้หมายถึงตัวเองครับ
ครับครับ
ผมมีมีไฟ ร้องไห้ตรงไหน อ๋อ โอเคครับ ทีนี้ตัวของ Inspiration Session เนี่ยครับ เราก็จะ เอ่อ ดึงนักวิจัยรุ่นใหม่นะครับ ที่อาจจะเป็นอาจารย์แล้วเนี่ยครับ เข้ามา เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับ เอ่อ นิสิตทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศครับ รวมถึงเดี๋ยวเชิญอาจารย์ชาวทัศน์ด้วยนะครับ
ครับ
แต่จะเป็นนักวิจัยรุ่นใหม่ที่เรา ที่เราเล็งเห็นความสำคัญทาบทามเอาไว้ใช่ครับ
ทาบทาม ครับ ครับ
ตัวของงานประชุมก็จะมีประมาณนี้แหละครับ
ทีนี้งานประชุมก็คือก็นอกจาก session ที่กล่าวไปเนาะก็คือมีการนำเสนอผลงาน
ใช่ครับ
ซึ่งซึ่งมีทั้งที่เป็นแบบปากเปล่าหรือ oral presentation แล้วก็แบบโปสเตอร์
ใช่ครับ
อ่า
อืม
ครับเออเรามีหัวข้อของการนำเสนอด้วยไหมครับว่าแบ่งออกเป็นสักกี่หัวข้อที่
อา มีครับ มี จริงๆแยกอยู่เป็น สี่ ธีมหลักๆครับ ซึ่งเดี๋ยว เรา ชื่อมันค่อนข้างยาวหน่อย แต่ว่าคนฟังเนี่ยเดี๋ยวจะได้เห็นกันในโปสเตอร์อันนี้แหละครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่ามี สี่ ธีมนี้มีอะไรบ้างนะครับ เห็นกันไหมครับ ก็จะมี ขอยืมหน่อยนะ
ครับ
<laughs> ก็จะมีธีมแรกนะครับ Biotechnology and Computational Biology ครับสองคือ Biochemistry and Physiology สาม Biodiversity Ecology and Environmental Biology ซึ่งส่วนใหญ่พวก Bio Bio หรือว่า Botany ก็จะชอบเข้ามาที่ธีมนี้นะครับ แล้วก็สี่ Cell Biology หรือ Molecular Biology ครับ
ครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าตัวธีมส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนจะไปทาง Biosci ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราจริงๆเราไม่ได้ปิดไว้แค่นั้น แต่ว่าถ้าหากมีคนที่สมัครมาเป็นทางเกี่ยวเรื่อง Medicine หรือว่า Health Science อะไรเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาผ่านทางอีเมล หรือว่าทางช่องทางอื่นๆได้ ซึ่งเดี๋ยวทางฝ่ายวิชาการของเราจะดูให้อีกทีว่าโปรเจกต์ของคุณเนี่ยเข้ากับธีมไหน ซึ่งไม่ต้องกังวลครับส่งมาได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นบัณฑิตหรือว่านิสิตที่อาจจะยังเป็นปอตรีอยู่ครับผม
ครับ ครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูในหัวข้อทั้งสี่นะครับก็จะเป็นเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ biological science เนาะแบบครอบคลุมในทุกสาขาเลยครับซึ่งก็คือสอดคล้องกับจริงๆคือนิสิตปริญญาเอกที่จริงๆคือมามาทำมาช่วยจัดงานตรงนี้ก็คือจริงๆคือส่วนใหญ่มาจากมาจากสามหลักสูตรเลยหลักๆก็คือหนึ่งคือหลักสูตรสัตววิทยาเนาะ
ใช่ครับ ครับ อาใช่ ครับ
สองคือหลักสูตรปอเอกพฤกษศาสตร์นะครับแล้วก็หลักสูตรที่สามคือ
พฤกษศาสตร์ ใช่ครับ ไบโอ
วิทยาศาสตร์ชีวภาพ
ศาสตร์ชีวภาพหรือ biosci
ใช่ครับ
นะครับซึ่งจริงๆก็คือแบบมากันก็ที่ที่มีมีมีที่มาช่วย
มีมีหลักๆสามอันแต่ว่าเราก็มีภาควิชาอื่นเข้ามาช่วยอีกเยอะแยะเลยครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ่อ Biochem ก็มี Marine ก็มีครับใช่ครับ
ครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเป็นภาพกว้างของ
ใช่ครับ
biological science เนาะ
ใช่เรียกว่าเจอวิทยาศาสตร์ทุกคนเลยครับตรงนั้นใช่ครับ
ครับจริงๆอาจจะมีข้อสงสัยว่าเฮ้ยทำไมนิสิตปริญญาโทปริญญาเอกที่เป็นบัณฑิตศึกษาเนี่ยทำไมต้องมาจัดงานประชุมแบบนี้ด้วยมันไม่ใช่มันใช่หน้าที่หรือเปล่าหรือว่าจริงๆควรทำวิจัยอย่างเดียวจริงๆก็คือมันเหมือนเป็น
อืม
soft skill เนาะที่แบบ
ใช่ครับใช่
การจัดงานนึงเพราะว่าถ้าเราจบไปในอนาคตเนี่ยในการทำงานใน academia หรือในในวงการวิทยาศาสตร์เนี่ยยังไงคือมันต้องไปเข้าร่วม
ใช่
การประชุมวิทยาศาสตร์อยู่แล้วการประชุมวิชาการซึ่งมันเป็นเรื่องที่เหมือนในอนาคตต้องทำนะครับอันนี้ก็เลย
อืม ใกล้ตัวเลยอะ
ซึ่งในในอนาคตเนาะเราจบไปแล้วเราอาจจะเป็นได้เป็นเป็นแม่พ่องานแม่งาน
อืม
ในอนาคตก็ได้ในงานประชุมนานาชาติก็ได้หรือในประชุมระดับชาติเนาะนะครับงั้นอันนี้คือเป็นการฝึกอย่างหนึ่งนะครับซึ่งจริงๆก็คือเดี๋ยวก็จะวนมาเนาะจริงๆเพราะว่าครั้งนี้เราเป็นเจ้าภาพเดี๋ยวในงานนี้ครั้งต่อไปได้เป็นมาเลเซียเป็นเจ้าภาพก็คือวนไปทุกๆสามปี
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ วนไปเรื่อยๆใช่ครับ
นะครับทีนี้อยากจะทราบถึงการสมัครนะครับตอนนี้เหมือนได้ยินได้ข่าวว่าตอนนี้เปิดให้ส่ง abstract
ใช่ค่ะ ตอนนี้เปิดให้รับสมัครแล้วค่ะ ซึ่งงานประชุมของเรานะคะ ก็มีช่องทางการรับสมัครเนี่ยออนไลน์ค่ะ สามารถสืบค้นได้เลยทาง Google นะคะ พิมพ์ไปว่า บี เอส จี ซี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็ภายในเว็บนั้นก็จะมีช่องทางการสมัครอยู่ค่ะ และสำหรับนิสิตที่ในสังกัดจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือจะสมัครฟรีค่ะ อันนี้ข้อดีของนี้เลย
สุดยอดนะครับสิทธิพิเศษนะครับ
เรา เก็บไว้ให้เลยครับอย่าไปบอกต่างประเทศนะครับเดี๋ยว
ครับ อันนี้ก็คือส่งได้ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบหกตุลาคม
ยี่สิบหก
ยี่สิบหก ตุลาคมค่ะ
ใช่
ก็ยังพอมีเวลาอยู่นะครับว่า
เยอะแยะเลยครับ
ว่าคืออันนี้คือส่ง abstract เพื่อมานำเสนอ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เราสามารถเลือกได้ใช่ไหมว่าอยากจะนำเสนอแบบปากเปล่าหรือว่าเสนอแบบโปสเตอร์
ได้ค่ะ
เลือกได้เลยครับ
ครับทีนี้เหมือนได้ยินมาว่านอกจากเอ่อสามมหาวิทยาลัยเนาะมีจุฬามี เอ็น ยู เอส มีมาลายาแล้วเนี่ยเหมือนมีต่างมีมหาวิทยาลัยอื่นที่มาจากต่างประเทศด้วยถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ มีจากมหาวิทยาลัยฮอกไกโด
ถูกต้อง
แล้วก็มีฟิลิปปินส์อย่างเงี้ยค่ะก็สนใจที่จะมาเข้าร่วมงานกับเรา
ใช่ครับ
ครับ
ครับ
จริงๆอันนี้คือระดับต่างประเทศเนาะมีทั้งญี่ปุ่นมีทั้งฟิลิปปินส์เนาะก็คือมีในในภูมิภาคบ้านเรานะครับจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้านิสิตหรือนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยอื่นนอกจากจุฬาเนี่ยก็ถ้าสนใจก็สามารถที่จะเข้า
ใช่ครับ
มานำเสนอผลงานได้เนาะที่เป็นอยู่ในสายของ
ได้ครับ
Biological Science จริงๆแล้วเปิดกว้าง
ใช่ค่ะเรางานประชุมเรายินดีมากๆเลยนะคะที่
ใช่
นิสิตจากหลายๆมหาลัยนะคะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับงานประชุมของเราค่ะ
มาจอยๆนะครับจริงๆเราทุกๆปีทุกที่เราเป็นเจ้าภาพเนาะก็จะมีการจัดงานเลี้ยง
ใช่ครับ ใช่
ต้อนรับเนาะนะครับเรา
งานเลี้ยงนี่แบบเราแข่งขันกันให้ยิ่งใหญ่ <laughs> อะไรครับ
ในในฐานะที่ว่า เอ่อน้องดรีมเคยเข้าร่วมสามปีที่แล้วเนาะที่จุฬาเป็นเจ้าภาพนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
มีงานเลี้ยงนั้นจัดที่ไหนพอจะจำได้ไหมครับ
โอ้โฮ ถ้า สาม ปีที่แล้วตอนนั้นจัดที่ศาลาพระเกี้ยวครับใช่ครับ
อ่าสลับปะเกี้ยว
ปีนี้ก็ยังจัดที่ศาลาพระเกี้ยวครับ แต่ว่าหลาย ๆ อย่างก็จะเปลี่ยนไปครับ อย่างเช่นเราอาจจะมีเกมให้มากขึ้น
อืม
มีของรางวัลมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญเลยเราเน้นเรื่องอาหารการกินมาก จะต้องอร่อย จะต้องมีประโยชน์ครับ ทุกคนจะต้องได้โปรตีนเกิน
อา
สอง กรัมต่อน้ำหนักตัวในวันนั้น
<laughs>
โอ๊ย
<laughs> ครับ เนื้อแน่นอนครับ
เยี่ยมมาก
เนื้อเน้น ๆครับ
อืม
ลองมาครับ มา
ไปต่อไม่ถูก
<laughs> ใช่ครับ ใช่
ครับแล้วเออเราพอจำได้ไหมว่าอย่างสามปีที่แล้วเนี่ยครับเรามีความประทับใจยังไงกับงานตรงนี้บ้างไหม
ครับ โอ้ ถ้าตอน สาม ปีที่แล้วน่าจะเป็นธีมของ New Normal ใช่ไหมครับ ช่วงนั้นเป็น เป็นงานประชุมตอนช่วงที่กำลังแบบว่าเพิ่ง เอ่อ เรากำลังเจอกับโควิดใหม่ ๆ เลย แล้วเราก็เลย เอ๊ะ จะจัดงานประชุมด้วยการแบบว่ามีโควิดอยู่ด้วยยังไงดี ก็เลยตั้งเป็นธีม New Normal ขึ้นมา ตอนนั้นผมได้อยู่ฝ่ายบัญชี แต่ไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไร <laughs> ก็คือไปช่วยวน ๆ กันหลาย ๆ ฐานนั่นแหละครับ
ครับ
ทีนี้ก็สิ่งที่ประทับใจอย่างหนึ่งเลยคือการจัดการของทีมในสมัยนั้นเนี่ยครับ เป็น เป็นแบบเป็นแรงบันดาลใจของผมเลย คือแบบว่าเขาจัดการเก่งมาก ที่แบบสามารถจะประชุมได้ทั้งเป็นแบบทั้งออนไลน์ แล้วก็เป็นของ on-site ได้พร้อม ๆ กัน รวมถึงที่แบบไม่มีใครติดโควิดหลังจากนั้นเลยสักคน ซึ่งถือว่าเป็นแบบการจัดการที่เยี่ยมมากครับ
ครับแล้วพอมามาในปีนี้ก็คือธีมก็คือเหมือนแบบสามสิบปีครบรอบสามสิบปี
ใช่ครับ
ครับ
ก็ด้วยความที่ไม่มีโควิดแล้ว เราก็เลยทำอะไรอย่างงั้นไม่ได้ <laughs> ทีนี้เราก็เลยต้องเป็นแบบ on-site อย่างเดียวครับใช่ก็เลยเพิ่มในเรื่องของกิจกรรมเรื่องการรำลึกถึง
อ่าครับ
สามสิบ ปีขึ้นมาแทน
ครับ
ใช่ครับ
ทีนี้จะเห็นได้ว่ามีทั้งเอ่อเราเป็นเอ่อเจ้าบ้านเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีคนไทยเป็นเจ้าบ้าน แล้วก็จะมีเพื่อนๆต่างต่างประเทศมาเนาะที่คือเขามาไทยเอ่อเรามีหลังจากแบบงานประชุมเรามีแบบพาเขาไปเที่ยวที่ไหนบ้างไหมครับ
ค่ะ มีค่ะ ก็คือทางทีมของเรานะคะ ก็จะมีการจัด อ่า excursion ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็จะพาไปที่ เอ่อ สวนสามพรานค่ะ จังหวัดนครปฐมค่ะ ซึ่งเป็น อ่า สถานที่ที่แบบว่า เอ่อ ผสมผสานความเป็นไทย มีสวนสวยๆ แล้วก็มีกิจกรรมให้ทำมากมายค่ะ อ่า ทีมของเรานะคะก็เลือกคัดเลือกมาแล้วค่ะ สาม เวิร์กช็อปค่ะ ก็ได้แก่ อ่า การทำยาดมสมุนไพร การทำสครับจากข้าว แล้วก็ อ่า การทำผ้ามัดย้อม
ผ้ามัดย้อม
ใช่
ใช่ค่ะ ก็คือ อ่า หลักการเลือกกิจกรรมเนี่ย ก็ยกตัวอย่างเช่น ยาดมใช่ไหมคะ ก็อย่างที่เราเห็นว่า อา ต่างชาติเนี่ยเวลามาไทย เขาก็จะต้องมี เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ของฝากติดไม้ติดมือกลับไป
ของฝาก
อย่างเช่น ยาดม หงส์
หงส์ไทย
หงส์ไทย ใช่ ค่ะ เพราะฉะนั้นทางเราก็เลยคิดว่า
<chuckles> หงส์ไทย <chuckles>
<chuckles> เนี่ยมันก็จะแบบว่าดีมาก
สปอนเซอร์ไหม
ขอสปอนเซอร์นะครับ
ถ้าเขาสามารถที่จะ อ่า ได้ทำยาดมด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็นำกลับไปที่ประเทศเขาค่ะ
ครับ
ก็คือนอกจากงานวิชาการเนี่ย เราก็จะเน้นพวกกิจกรรมนิดหน่อยเพื่อให้ อ่า ได้สานสัมพันธ์กัน แล้วก็มี connection กันต่อไปค่ะ
ครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย connection ก็ถือว่ามีความสำคัญมากนะครับในการทำงานวิจัยเนาะเพราะ
ถูกเลยครับ ใช่
ค่ะ
บางทีเนี่ยเอ่อเราไม่รู้หรอกว่าในวันในอนาคตเนาะว่าเวลาเราถ้าทำวิจัยในในในเส้นทางงานวิจัยของเราเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ความช่วยเหลือจากเขาแล้วเรามี contact ที่ดีต่อกันเนี่ยเราอาจทำให้งานวิจัยเนี่ยของเราเดินหน้าต่อไปได้นะครับทีนี้นะครับในปีนี้เนาะเนื่องเนื่องด้วยครบสามสิบปีนะครับแล้วก็มีกิจกรรมรำลึกต่างๆเนาะเราคาดหวังว่าเราในอนาคตเนี่ยเรามีมีคิดว่ามีจะมีอุปสรรคไงไหมถ้าสมมติว่าพอครบสามสิบปีปุ๊บมันจะเหมือนกับสามสิบปีที่ผ่านมาไหมแล้วในอนาคตเนี่ยงานงานประชุมอย่างเงี้ยมันจะเกิดขึ้นต่อๆไปอีกไหมอันนี้ให้ประธานไหม
อืม ประธานได้ครับได้ครับประธานคนที่สองนะครับ <laughs> หยอกหยอกเดี๋ยวช่วยช่วยกันได้นะครับ ก็คือตัวของงานประชุมอันเนี้ยสำหรับถ้าหวังว่าหลังจากครั้งที่สามสิบนี้จะเป็นยังไงใช่ไหมครับ ก็คือคิดว่าก็ควรจะมีครั้งที่สามสิบสาม
อ่
อืม
<laughs> ก็ควรจะต้องมีครั้งที่สามสิบสามเลขสวยด้วยครับอาจจะมีกิจกรรมอะไรมากกว่าครั้งที่สามสิบก็ได้
า เขาก็คงเป็นรุ่นน้อง
<laughs> ทีนี้ ใช่เป็นรุ่นน้องอีกสามปีถัดไป
เพราะว่า น่าจะจบแล้ว
ครับพวกเธอนั่นแหละครับที่จะดูไว้นะ
<laughs>
น่าจะจบแล้ว
ล้อเล่นครับล้อเล่น <laughs> จริงๆจริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องแบบว่าเอ้ยจะต้องกดดันว่าต้องทำให้ดีขึ้นหรืออะไรเงี้ยเราแค่นึกว่าเราเป็นนิสิตที่มาแลกเปลี่ยนกิจกรรมมาแลกเปลี่ยนความรู้ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับเรามองประโยชน์ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็หลังจากนี้ก็ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรขึ้นมาพวกพี่ก็คิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่แบบว่ามีประโยชน์กับพวกเราอยู่แล้ว
<laughs> เน้นว่าน่า
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็ถ้าอยากจะได้อะไรมากขึ้นจริงๆก็โปรตีนในอาหารตอน farewell party ก็ใส่เยอะๆหน่อยนะครับ <laughs> หรือใครมีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วค่ะ
<laughs> แล้วก็เอ่อเรื่องของงานวิจัยจริงๆแล้วอย่างที่เรื่อง connection เนี่ยครับมันเหมือนกับว่าจะเป็นเรื่องที่ห่างไกลเราแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการประชุมแต่ละครั้งเนี่ยเราแค่เราแลกเปลี่ยน
อืม
Facebook กันหรือว่าอะไรกันเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้ความสัมพันธ์ตรงนี้ต่อไปในอนาคตอยู่แล้วซึ่งตัวของรุ่นพี่หลายๆรุ่นที่ผ่านมาตรงนี้นะครับก็หลายๆคนก็ยังติดต่ออยู่
อืม
หลายๆคนก็ยังเอา connection ตรงนี้ไปใช้ในประโยชน์กับงานวิจัยของเขาด้วยซึ่งซึ่งทำได้จริงแล้วก็เป็นประโยชน์กับเราอย่างมากไม่แค่กับเราแต่ว่ากับเขาด้วยเหมือนกันครับ
เพราะจริงๆก็บางทีก็อย่างพูดด้วยความจริงเอ่อใจจริงเนาะคือเหมือนว่า
ใช่ครับ
บางทีคือการจัดงานพวกนี้มันใช้ทั้งเวลาใช้ทั้งพลังงานบางคนก็จะคิดว่าเฮ้ยแบบเฮ้ยทำไมเราไม่เอาเวลาตรงนี้อะไปทุ่มกับ thesis ของเรางานวิจัยของเรา
อืม
หรือจริงๆคือโอเคมาทำงานนี้ดีกว่าขอขอเว้นวรรคจากงานจากงานแลบสักพักนึง
อะไรอย่างนั้น
ครับจริงๆคือมันจะมีประโยชน์ที่จะก่อขึ้นในอนาคตครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทีนี้อยากจะพอนี้เราดำเนินเราได้เริ่มในการที่จะดำเนินงานแล้วใช่ไหมเพราะเพราะว่าก่อนเห็นไปไปนั่งแอบส่องอยู่ประชุมกันแบบเข้มแบบเข้มเครียดมาก
ใช่ครับ เข้เข้มข้นเข้มข้น
ที่สุดค่ะ
เข้มข้นมากครับเลยอยากจะถามว่ามันตอนนี้เรามีแบบอุปสรรคอะไรที่ตอนนี้เริ่มเผชิญบ้างไหมหรือว่าวิธีการแก้ไขตอนนี้
อืม อุปสรรคเหรอครับผมขอคิดแป๊บหนึ่งนะครับอ่าเรื่องของการติดเรื่องของการติดต่อเองก็อาจจะเป็นปัญหานิดหนึ่งอย่างเช่นว่าด้วยความที่เป็นต่างประเทศใช่ไหมครับถึงแม้ตอนนี้เราจะมีเรื่องของอีเมลหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์อะไรเข้ามาช่วยในการติดต่อให้มันรวดเร็วขึ้นแล้วแต่ว่าเอ่อการดำเนินงานแต่ละอย่างเนี่ยพอมันต้องดำเนินการไปต่างประเทศหรือว่าต้องทำหนังสือขออนุญาตอะไรหลายๆอย่างนะครับมันค่อนข้างจะใช้เวยะใช้เวลาแล้วก็เป็นอุปสรรคนิดหน่อยครับแต่ว่าถามว่าแก้ปัญหาได้ไหมก็แก้ได้ครับแต่ว่าถ้าตัดตรงนี้ออกไปทุกอย่างมันก็จะไวขึ้นเยอะแล้วก็ยืดหยุ่นขึ้นเยอะดีเลยครับอันนี้สำหรับที่ผมคิดได้ก็น่าจะมีอุปสรรคประมาณนี้
ครับ แล้วทางฝ่ายอื่นๆตอนนี้มีเริ่มมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
เอ่อ จริง ๆ ตอนนี้ก็ยังไม่เจอปัญหาค่ะ ส่วนหนึ่งก็โชคดีด้วย เพราะว่าเหมือนรุ่นพี่ก็ เอ่อ มีการแบบว่าแจ้งงาน หรือว่าสอนงานมาด้วยค่ะ ทำให้ก็ผ่านพ้นอุปสรรคต่าง ๆ ไปได้
ใช่
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งที่ดีเลยคือทีมของพวกเรารุ่นนี้ที่แบบว่าแต่ละคนช่วยงานกันดีมากครับ
ใช่ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นจากทั้ง Biosci Bio-Zoo แล้วก็อ่า Botany รวมถึงฝ่ายต่างๆที่แบบว่าช่วยงานกันแล้วก็ไม่ไม่เถียง
<laughs>
อะ <chuckles>
จริง ๆ เถียงได้ เถียงได้ มี มีเถียงกันบ้างนั่นแหละครับแบบว่า
ไม่เกี่ยงหรือเปล่า <chuckles>
เรียกว่าอะไรนะ เรียกว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
อา
อ๋อ
เออ
ครับ
อาๆ ๆ
ใช่ครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็ ก็สุดท้ายก็เป็นทางสายกลางที่แบบว่าทุกคนยินดี
อือฮึ
ใช่ครับ ผมถือว่ายังไม่เป็นอุปสรรคเท่าไร ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นในการทำงานครับ
ครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อที่เห็นมาเนาะเพราะว่าในปัจจุบันเนาะเอ่อนักนิสิตเอ่อการเรียนระดับบัณฑิตศึกษาค่อนข้างมีจำนวนลดลงนะครับเพราะว่ายังเห็นว่า
อาใช่ครับ <coughs>
บางทีเนี่ยจะคนที่หนึ่งที่จะเรียนปโทปเอกได้เนี่ยตอนนี้คือเริ่มแบบเออมีจำนวนน้อยลงเรื่อยๆในคลาสจริงผมเคยไปนั่งในคลาสสัมมนาปเอกเนาะ
โอ้ อ
อืม
ที่ที่ก็คือแต่ก่อนเป็นคลาสใหญ่ๆ
า ครับ
ใช่
ตอนนี้ ห้องเล็กลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เออจริงครับจริง
ครับจริงๆก็คือ
อืม
คืออาจจะเป็นด้วยอาจจะเรื่องของเอ่อเทรนด์ของโลกตอนนี้แล้วก็เอ่อเศรษฐกิจ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ด้วย
อืม
ทีนี้อยากบอกว่าเหมือนแบบเชิญชวนมาเรียนปริญญาเอกไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับ ได้ครับ คือ เหมือน <chuckles>
<laughs>
คือเหมือนการเรียน ป.เอกเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเหมือนกับว่าทุกคนอะคิดว่าเป็นเรื่องยาก ใช่ไหมครับ ซึ่ง ซึ่งเออมันก็ยาก
ยากจริง
ยากยากจริง
ใช่ <chuckles> แต่ แต่ถามว่า แต่ถามว่ามัน มันสามารถแก้ไขปัญหาได้ไหม มันแก้ได้ครับ มันไม่ใช่ว่าทุกปัญหามันจะ มันจะตัน ทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอครับ
อืม
ส พวกคุณเนี่ยสามารถที่จะปรึกษากับ เอ่อ เพื่อนรุ่นเดียวกัน รุ่นพี่ หรือว่าอาจารย์ที่ปรึกษา เพื่อที่เขาจะได้แนะแนวการแก้ปัญหาให้กับพวกคุณได้ครับ ซึ่งจากที่ผมผ่าน ๆ มาเนี่ย ปัญหาที่เราเจอในการเรียน ป.เอกเนี่ย ถึงแม้มันจะ อาจจะมีเยอะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นปัญหาที่ไม่สามารถแก้ได้ครับ ทุกอย่างแก้ได้หมดเลย ใช่ครับ อยากให้ทุกคนแบบว่า ถ้าสนใจในการเรียน ถ้าหากเรากลัวว่า เฮ้ย ตอนนี้เราอาจจะคิดว่าตัวเองเรียน ป.ตรีไม่เก่ง ไม่เรียนดีกว่า แต่ว่าถ้าเรายังชอบการเรียนอยู่อะ ขอแค่มีความชอบ มี passion ในการเรียน อย่างเงี้ยครับ ก็สามารถที่จะเข้ามาได้ การเรียนเนี่ยเป็นการแก้ปัญหาที่ผมคิดว่า ค่อนข้างง่าย ก็คือขอแค่ ตั้งใจอ่าน ตั้งใจเรียน แป๊บเดียวก็ทำได้แล้วครับ ใช่ครับ มาเรียนกันเยอะ ๆ นะครับ จุฬามีทุนการเรียนให้กับทุกคน
ใช
วันนี้ที่ขาย
่
ใช่ครับขายครับ
<laughs> สุดยอดนะครับ ประชาสัมพันธ์หลักสูตรเนาะ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งนี่คือที่สมัครได้ทั้งแบบอย่างของน้องดรีมก็คือสัตววิทยาเนาะ
สัตววิทยาครับ
ของ น้องรักแล้วก็พี่ฝนก็คือเป็นไบโอไซนะครับถึงวันนี้เรายังมีถึงพฤกษศาสตร์ด้วยก็มาร่วมกับงานการจัดงานประชุมครั้งนี้
ใช่ครับ
ครับ ทีนี้ นอกจาก ความลำบากเนาะมีปัญหาของการจัดจัดไปหาเรื่องจริงๆคือตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีปัญหามากนักสามารถที่จัดการได้เรา มีความคาดหวังไหมไหมครับว่าเอองานจัดประชุมครั้งเนี้ย มันอาจมันจะดีกว่าสามครั้งที่แล้วที่เราไปสามปีที่แล้วที่เราเป็นเจ้าภาพหรือเปล่าหรือว่าเราจะอยากทำให้มันมันเป็นแบบดีขึ้นหรือว่ามีจุดตรงไหนจากคราวที่แล้วที่เราคิดว่าจะมาปรับปรุงภายในครั้งนี้
อืม สำหรับสำหรับเรื่องความคาดหวังนะครับ จริงๆในการประชุมครั้งแรกที่พวกผมเอ่อคุยกันในห้องประชุมกับพวกเราด้วยกันเนี่ย สิ่งแรกที่เราคาดหวังเลยคือขอแค่งานประชุมนี้สามารถจัดขึ้นมาได้ ให้ทุกคนสามารถได้แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ ซึ่งซึ่งจริงๆเราคาดหวังไว้แค่นั้น แต่ถามว่าที่ต่อๆมาที่เราอยากจะได้มากขึ้นก็อย่างเช่นเอ่อไหนๆก็ไหนๆละเราทำกิจกรรมให้มันดีขึ้นทำกิจกรรมอะไรให้มันเป็นที่ความทรงจำที่ดีต่อไปดีกว่า <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าถามว่าอะไรที่มันจะดีขึ้นได้อีกก็อย่างเช่นอ่ะเราไม่มีออนไลน์แล้วเพราะเราไม่มีโควิด ตอนนี้เป็น onsite ทั้งหมด ทุกคนสามารถมารับอะไรนะ ประสบการณ์แบบ real time แบบความรู้สึกจริง ๆ ได้ในห้องห้องประชุมของเราเลย ซึ่งเป็นห้องประชุมที่ใหญ่มาก ใช่ครับ
ครับก็งานก็จะจัดขึ้นตอนนี้คือเราจองที่ตึกมหามกุฏไว้ถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ ตอนนี้จัดที่ตึกมหามกุฏชั้นสองเอ่อชั้นสามทั้งหมดครับใช่ครับ
ครับ
ส่วนชั้นสองจะเป็นอเนกประสงค์
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีร้านกาแฟมาเสริมให้ด้วยครับสำหรับคนที่แบบอยากกินกาแฟระหว่างฟังงานประชุมจะได้แบบ แบบกระปรี้กระเปร่าอยากถามเยอะๆอะไรก็ลุยเลยครับ <laughs>
ทีนี้เอ่อเพราะอย่างผู้ผู้พวกเราจัดงานเนาะคือเป็นระดับปอเอกเนาะ
ใช่ครับ
จริงๆถ้าสมมติว่ามีนิสิตปอตรีอยากจะมาเข้าร่วมฟังเงี้ยทำได้ด้วยไหมครับเพราะเห็นนี่คือมันเป็น
อืม ยินดีเลยครับ
graduate congress แต่ปอตรีเนี่ย undergrad เนี่ยถ้าสนใจเนี่ยเข้าเข้าเข้ามาด้วยได้ไหมครับ
เข้ามาด้วยได้เลยครับ จริงๆอาจจะเข้ามาแค่เป็น participant ผู้เข้าร่วมประชุม หรือว่าจะสมัครเข้ามาเป็น oral หรือว่า poster presentation ก็ได้ โดยตามช่องทางที่น้องบวรลักษณ์ให้ไปเนี่ยแหละครับ หรือว่าตามโปสเตอร์ที่แปะๆตามบอร์ดในอนาคตนะครับ ซึ่งเรายินดีรับอย่างยิ่งว่าจะเป็นอ่า undergrad หรือว่าเป็นอ่าพวกบัณฑิตศึกษาจากภาควิชาต่างๆนะครับ ก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้
แต่ขอให้ตามตามธีมสี่ธีมเนาะที่ที่ธีมนะครับถ้ามีงานที่แบบแบบอยากจะลองฝึกเนาะจริงๆเพราะว่าจริงๆเนี่ยพอเราเด็กจุฬาเนาะเราเราสมัครฟรีนะครับจริงๆคือมันเป็นพี่ที่ลองได้นำเสนอเพราะว่าถ้าเราลองไปดูเนาะถ้าเราไปงานประชุมระดับนานาชาติเนี่ยค่าลงทะเบียนบางทีค่อนข้างจะสูง
ยินดีครับ ตามธีมสี่ธีมครับ ใช่ครับ ใช่ครับ สูงครับ
แล้วเราอาจจะต้องแบบเลือกว่าเฮ้ยเราอยากจะลองฝึกในการพูดงานประชุมแบบนี้ อันนี้ก็ถือเป็นเวทีหนึ่งที่เปิดโอกาสให้
เป็นเวทีหนึ่งเลย ใช่
เราได้ลองฝึกในการที่จะเราจะ present เพราะว่าจริงๆงานประชุมตรงนี้คือใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยถูกต้องไหมครับ
ใช้ภาษาอังกฤษหมดเลยครับ เพราะว่าเป็นเวทีนานาชาติ
ครับ
ซึ่งผมแนะนำเลยว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีให้กับนิสิตที่เป็นอาจจะเป็น undergrad หรือว่ายังไม่เคยลองประชุมในเวทีนานาชาติมาก่อน ให้ลองสมัครเข้ามาตรงนี้ครับ
ครับซึ่ง
ดีมาก
นี่ก็คือการใช้ภาษาอังกฤษเนาะบางทีเราเรียนภาษาอังกฤษแต่เราไม่ได้ใช้เนี่ยบางทีก็ไม่สามารถที่จะสื่อสารได้การมางานประชุมแบบนี้บ่อยๆเนี่ยก็ช่วยเราฝึกในการที่จะคุยกับเพื่อนคุยกับตอบคำถามอาจารย์หรือว่ากรรมการที่อยู่ในห้องประชุมแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวของการ
ต้องเลยครับ ใช่ครับ
excursion อย่างเงี้ยที่ไปไปเที่ยวกันเนี่ยมันเป็นถือเป็นโอกาสหนึ่งที่เราจะได้ฝึกเนาะเพราะว่า
ใช่ครับ
จะเห็นว่าบางทีเราไม่กล้าพูดแต่พอเราแบบลองไปเที่ยวด้วยกันมันเป็นหมู่คณะเนี่ยบางทีเราอาจจะได้แบบจะกล้าพูดมากขึ้น
ใช่ครับ
นะครับนี่ก็มาถึงท้ายรายการเนาะเวลาผ่านไปเร็วมากครับอยากจะให้
โอ้
ประชาสัมพันธ์งานให้อีกรอบหนึ่งละกันจะให้แบบเน้นย้ำท่านผู้ฟังถ้าสมมติสนใจ นะครับ
ค่ะสำหรับงานประชุม บี เอส จี ซี นะคะ ครั้งนี้ค่ะเป็นครั้งที่ สามสิบ แล้วนะคะ ก็ เอ่อค่อนข้างที่จะมีความสำคัญมากนะคะ จัดมายาวนานอย่างตั้ง สามสิบ ปีแล้วนะคะ งานประชุมนี้นะคะเป็นงานประชุมของเอ่อในระดับบัณฑิตศึกษาค่ะ แต่ว่าเราก็ยินดีนะคะที่จะให้น้องๆในในระดับปริญญาตรีเนี่ยมาเข้าร่วมงานกับเราค่ะ ซึ่งงานประชุมของเราเนี่ยก็มีทั้งหมด สี่ ธีมด้วยกันสำหรับในรายละเอียดนะคะเอ่อผู้คนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าไปทางเอ่อเว็บไซต์ บี เอส จี ซี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ แล้วก็ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้จากในเว็บนั้นเลยค่ะ
ครับซึ่ง Abstract ครับก็จะปิดให้ลงทะเบียนส่งได้ถึงวันที่ ยี่สิบหก
ยี่สิบหกตุลาค่ะ
ตุลานี้ นะครับยังไงก็รีบๆส่งกันส่งกันมาครับจริงๆเราอยากให้คนมาร่วมงานเยอะๆนะครับ ก็วันนี้นะครับก็หมดเวลากันอีกแล้วนะครับยังไงก็ขอฝากการประชุม Biological Science Graduate Congress นะครับครั้งที่ สามสิบ ที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะเป็นเจ้าภาพนะครับที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่สิบห้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคมนี้นะครับไงก็ต้องขอขอบคุณนะ หรือว่านิสิตระดับปริญญาเอกนะครับของคณะวิทยาศาสตร์นะครับเนี่ยเป็นน้องรีมน้องรักแล้วก็พี่ฝนมากๆนะครับที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็สามารถติดตามรายการทันโลกวิทยาศาสตร์นะครับได้ทุกวันเสาร์นะครับว่า
ใช่
จะมีการการประชาสัมพันธ์นะครับทางด้านวิทยาศาสตร์นวัตกรรมหรือข่าววิทยาศาสตร์ใหม่ๆนะครับที่จะเราจะพาแขก ผู้ มานั่งพูดคุยกันนะครับจากคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับวันนี้ผมนะครับแล้วก็นิสิต ในห้องส่งตรงนี้ก็ขอลาท่านผู้ฟังไปก่อนก็สวัสดีมากสวัสดีครับ
ครับ